สบายดี เจอแม่ค้าอีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่ที่ปากเซนะ อยู่หน้าตลาด ดาวเรืองนะ เรามาเจอแม่ค้าขาย โรตีทอดเนาะ อันนี้โรตีทอดเนาะ
แม่น
โหพองมากเลย มา2-3 ปีที่แล้วมาตอนนั้น แม่ค้าจำไม่ได้หรอก
จ้า
<laughs> จำได้อยู่อ่ะไม่ได้เนาะนานแล้วเนาะ เออ พอตกตอนเย็นมาเขาก็จะมาขายทางนี้ นี่เขาก็ทำไปเรื่อยๆนะ นี่มีลูกสาวกับเพื่อนลูกสาวมาช่วยงานด้วย
แต่ลูกสาวเบิด
ฮะลูกสาวเบิร์ด ปาด ก็เลยคุณพ่อไม่ได้ใช้นามสกุลนะ <laughs> แม่นปะโอ้โหคุณแม่กับคุณลูกหน้าตาเท่ากันเลย ก็เรียนนะเรียนมัธยมกับเรียนอะไรนะ เออมัธยมม.ปลายเนาะ นี่กำลังทำถ้าเป็นที่โรตีกำลังทำนี่คืออันละเท่าไหร่เนี่ย
4,000 กีบ
4,000 กีบนะก็ประมาณ8 บาทเนาะ
คันแบบจังสี่หา15,000ใส่ไข่
อ๋อถ้าเป็นใส่ไข่5,000นี่แล้วก็ทำไว้เผื่อนะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวคนก็จะมาเยอะ
แม่น
เดี๋ยวไม่พอขายเนี่ย
แม่น
ของอร่อยร้านดัง
จ้า
นี่มีร้านเดียว
ร้านเดียวในตลาดดาวเฮือง
<laughs> มีร้านเดียว นะก็เลยเป็นร้านดัง
มีอาหารเดียวในตลาดดาวเฮือง
อ๋อมีร้านเดียวนี่ในตลาดดาวเรืองนะ ตอนนี้ลูกสาวก็ช่วยกันตัด แป้งนะหมักแป้งมาก็ตัดเป็นลูกๆนะช่วยกันทำ คนลาวนี้เขาขยันแบบนี้จริงๆนะเขายังจะไม่กลับบ้านนะเขาจะแต่งชุดนักเรียนนะ แล้วก็ มาช่วยคุณพ่อคุณแม่หรือบางคนมีสตังค์นะก็ไปเปิดร้านกันเองนะแต่อันนี้มาช่วยแม่ทำเพราะมีร้านอยู่แล้ว
แม่น
เนี่ย
เรียนจบมาบ่ได้เฮ็ดเวียกอะ
อ่า
เปิดร้านของตัวเอง
อ่าใช่
บ้านเฮามันเขาเฮ็ดเวียกยาก
เออเนาะ เนี่ยแต่ว่าร้านนี้ขายดีก็รอดตายไป <laughs> เออ
แม่ น
นี่เห็นไหมขึ้นลงทีละ4 อันเลยนะเขาทอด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 ไว้เลยนะอันละ4,000อันนี้เขาจะราดนมอะไรให้เหมือนกันใช่ไหม
แม่นแม่น
อ๋อก็คือโรตีนั่นแหละเนาะแต่ก็ใช้ทอดเอา
แม่นแม่นมาว่างก็ใส่นมได้
อืม เนี่ย อ๋อคุณลูกสาวก็ ใส่ทางโน้นนะส่วนคุณแม่เขาก็ตีแป้งทางนี้ อ๋อเขาก็ตีเหมือนกันนี่เนาะ นี่ตีแล้วก็ทอดลงไป ลงที4 อันในหนึ่งกระทะ อันนี้เป็นน้ำมันเนาะแบบโมเมนต์
แม่นเป็นน้ำมันพืช
น้ำมันพืชแล้วก็จะติดเนยๆหน่อยๆให้มีกลิ่นหอมเนาะ
แม่น
นี่ก็จะกรอบๆเท่ากัน เขาก็จะวางพักก่อนนะไม่ให้มันลงไปหมด นี่บรรยากาศอยู่ที่อันนี้เป็นเตาฟืนหรือเตาแก๊สเนี่ย
เตาฟืนเพราะว่า
เออเป็นเตาฟืน
เตาแก๊สแพงหลาย
เออเตาแก๊สแพงนี่เติมน้ำมันละ เออเตาแก๊สจะแพงโพด
เริ่ม 20,000
นี่ลูกค้าก็ เดินมาสบายดีเด้อ 3 อัน 5,000
ใส่ไข่กล่องหนึงลูก
กับวิวด้านหลังเป็นภูเขาสวยงามนะเป็นทางไปสะพานนะ ก็แม่ค้าก็ วันนี้สบายหน่อยนะเพราะเมื่อตอนเย็นเมื่อตอน เมื่อกี้ฝนตกหน่อยนึง เลยวันนี้แล้วแม่ค้าไม่ต้องปิดหน้าบังแดดเยอะ <laughs> แต่ก็ขาวอยู่ดีไม่ดำ <laughs> นี่ลูกสาวก็ เสร็จแล้ว อันนี้คล้ายๆกะหรี่ปั๊บเนาะ
อร่อยนะ
ดูตอนนี้คนกำลังซื้อกันเยอะเลย นี่ 20,000นี่ลูกสาวครับ ร้านนี้เรามาเมื่อหลายปีที่แล้วนะแต่เรายังไม่เคยลง Facebook นะ นั่นลงใน YouTube นะ อยู่ตรงนี้เลยอยู่ทางเข้านะ ตลาด ดาวเรืองนะเป็นตอนเย็นนะเพราะตลาดดาวเรืองเนี่ยเขาขายกันตั้งตอนเช้ายังค่ำเลย แต่ตอนนี้ที่ทำอยู่อันนี้คือเฮ็ดมาจากบ้านหมดเลยเนาะ
ขายอะไร แม่แม่แม่
อ๋ออันนั้นเฮ็ดมาจากบ้านหมดเลย นะส่วนโรตีอย่างเดียวนี่จะมาทำโชว์ตรงนี้เพราะว่ามันต้องได้ความกรอบความร้อน
แม่
เขาขายแบบไม่แพงไม่มีแบบใส่กล้วยใส่อย่างอื่นเนาะ
บ่บ้านเฮาบ่ค่อยนิยม
นิยมเนาะใส่ไข่วะบ่ใส่
ใส่ไข่
อ๋อก็มีอ๋อนี่ไงใส่ไข่นี่ก็มีแค่ใส่ไข่อย่างเดียว
แม่นแม่นใส่กล้วยใส่นี่เขาบ่ค่อยนิยม
นี่ ก็ไม่นิยมเนาะ โอ้คราวนี้ลง4 อันนี่เห็นไหมหมุนหมุนหมุนอ๋อมันก็พองเร็วเนาะ
แม่นลูกไว้
นี่ สุกไว โอ้น่ากินน่ากิน เดี๋ยวเราไปดูตรงน้องเขาไอ้นี่หน่อยนะ น้องเขาจะห่อตรงนี้น้องก็จะห่อ นี่ก็ลงไปเรื่อยๆนะ นี่คนนี้เป็นคนห่อ คนม้วน
อ้ายล่ะลงเพจยังติดตามอ้ายแล้วนี่
กินให้อ้วนตายจ้า
น่าเขาเพจอ้ายแล้วแม่กดไลค์กดแชร์แล้วเนี่ย
<laughs> แมนแมนกดไลค์ให้หน่อยเด้อ นี่เอามาลงแล้วลงแล้ว
ปัญหาแล้วอะไรมาเป็นเคยดาว
โอ้เดี๋ยวต้องหาผู้บ่าวหล่อๆด้า ไปลงไปอันนี้ซื้ออย่างนอกคนสวยนี่
คือหยังคือหยัง คือรุดดาว คือรุดดาว
นุชดาวอุ้ยชื่อน่ารักอ่ะชื่อเหมือนคนไทยเลย
บ่ฮอดว่ารุดดาวน้อยนึง
นุชดาว นี่น้องนุชดาวน่าจะเป็นน้องคนน้อยป่ะน้อยสุดน้องนุชดาว อยู่ปออะไรเนี่ยนี่
ม.3
ม.3อ๋อปอไม่ได้นะม.3เนาะ โอ้คุณแม่เก่งมากเลยเลี้ยงลูก3 คนหมดแล้วบ่หมดแล้วบ่
แม่
ฮะ5 คนแม่เจ้า <laughs> โอ้เขาเก่งมากเลยเนี่ยเขาทำงานด้วยขายโรตีด้วยมีลูก5 คน <laughs> สุดยอดมากเลยคุณพ่อเก่งเก่งคุณแม่ก็เก่ง <laughs> เอานี่โรยละ อันละ 4,000เอ้ยน่ากินน่ากิน นี่ก็คือห่อเลย อันนี้ไม่เป็นโลละอันนี้เป็นแผ่นละ <laughs> เก่งกินแต่ก็ยังเคี้ยวอยู่ดีอะเนาะ <laughs> นี่น้องก็ทำช่วยคุณแม่ทำ อันนั้นยังบ่ว่างเนาะ ยังกินบ่จบเนาะ <laughs> บอ <laughs> ก็คงจะเลิกเรียนกันมาก็ยังหิวข้าวหิวอะไรนะก็ กินกินตื่นๆไปหน่อย ฮะ บะมี่เจ้า จะกินบ่กินขนมมาเอาคนละอันไป ฮะ เอามาเอาคนละอันเอาสามอันไป เอาสามอันเอาดิเอาดิ เออเอาอันหนึ่งบอกขอบใจเลย ขอบใจเลยเออก็แค่นั้นแหละเออ บอกเอาลงดอก สามอัน อ่ะลูกค้าก็มา นี่ ลูกค้าก็มา นี่2 อัน 5อันนี้เขาเรียกขนมอะไรอันนี้
ขนมโดนัท
โดนัทอ๋ออันนี้โดนัทแบบนี้นะ โดนัทที่นี่ไม่มีรู
แม่
เมืองไทยมีรู
ข้างในเป็นใจ
อ๋อข้างในเป็นไส้อ๋อที่นี่เรียกขนมโดนัท เกะกะร้านเขาแล้วตอนนี้เรา นี่ ตอนนี้เราซื้อโรตีก็ไปตามมาก็จะมีโดนัทนะ ก็สนุกดีนะเห็นเขาขยันทำมาหากินแล้วก็ เขาเรียกว่าช่วยกันนะ ไม่ได้ไปเที่ยวไปเตะที่ไหนนะเนี่ยเด็กลาวเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ลูกสาวเนี่ยเขาจะรักครอบครัวมากนะเขาจะ ช่วยพ่อช่วยแม่นะทำ ตอนนี้เราจะยืนตรงไหนดีอาจจะจบละ จะจบแล้วอ่ะไปทางเดิม <laughs> นี่ไปทางเดิมแล้วโอเค แล้วเราเป็นโซตี อยู่บองเดิมนะว่าต้องได้เกะกะร้านเขา ก็ประมาณนี้นะก็ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่อยู่หน้า ตลาด ดาวเรืองหรือคนลาวเรียกว่าดาวเฮืองเนาะ ดาวเฮืองนะมันเป็นตลาดใหญ่ที่สุดในปักเซแล้วเนาะ แล้วก็เป็นตลาดขายเลยเช้ายันค่ำนะ แต่ว่าร้านนี้จะมาขายอยู่แค่ตอนเย็นอย่างเดียว นี่แล้วก็ตอนเช้าก็ ลูกๆไปโรงเรียนนะแต่พรุ่งนี้วันเสาร์นะที่นี่ก็เลย หยุดมาช่วยนี่อ่ะขอบคุณที่ติดตามครับกินนี้อ้วนตายกับบรรยากาศ ขนม โรตีและขนมทอดต่างๆ ใครมาปักเซก็อย่าลืมแวะหาหรือว่าพี่น้องชาวสปป.ลาวนะถ้ามาเที่ยวปักเซก็อย่าลืมแวะมาหาเด้อ จะได้รู้บ่องกินบ่องแซบแน่ เอาลงไปอีกแล้ว ดูแล้วก็เพลิน แค่นี้แหละสวัสดี